สวัสดีครับ PCY CarAccessories ครับกลับมาพบเช่นเคยนะครับกันกับ Mitsubishi X-Force นะครับคันนี้ติดตั้งเป็นคันที่ 4 นะครับ ติดตั้งโคมไฟเลี้ยววิ่ง ไฟหรี่ ไฟเบรก และไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกันนะครับผม เริ่มต้นตั้งแต่ไฟหรี่ครับ นี่นะครับ ด้านในจะเห็นเหมือนของโคมเดิมเลยนะครับ ตัวนี้เราใช้ปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อเลยครับลูกค้าอ่ะโอเค ขอทางครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบเลี้ยววิ่งซ้ายและขวานะครับ เหยียบเบรกครับ เวลาเหยียบเบรกนะครับ จะสลับกันกับไฟเลี้ยวนะครับผม หรือเดี๋ยวเราจะเปิดไฟเลี้ยวจริงๆให้ดูนะครับอ่ะปิดไฟขอทางครับ ปิดไฟหรี่ก่อนครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ เหยียบเบรกครับผม นี่นะครับ ก็จะสลับกันนะครับ โดยที่ข้างหนึ่งจะเป็นไฟเบรกอย่างเดียวอยู่นะครับ ข้างขวาครับ เหยียบเบรกครับ โอเคอย่างนี้นะครับทีนี้จะเหลืออีกไฟหนึ่งนะครับ เป็นไฟถอยครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้ยังเลี้ยวอยู่เลยนะครับ แต่ไฟถอยขึ้นโชว์แล้วนะครับ ปิดไฟเลี้ยวได้เลยครับ ก็จะเป็นไฟถอยนะครับ มองเห็นแต่ไกลนะครับ รู้ว่าถอยแน่นอนนะฮะ โอเคถ้าได้สนใจนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาในการทำนะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เวลาการติดตั้งนะครับผม จองล่วงหน้าประมาณ 1 วันนะครับผมก็ทักเข้ามาที่เพจ PCY CarAccessories นะครับ 097-350-3024 นะครับ 095-428-2609 และ 082-617-9346 นะครับ Official Fanpage นะครับของทาง Line นะครับ เป็น @PCYshop หรือลิงก์ Line แอดในโพสต์นี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ